แนะนำสำหรับท่านหญิงหรือว่าท่านชายที่ต้องการสร้างสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงและก็มีหุ่นที่สวยฟิตเฟิร์มอยู่ตลอดเวลา อยากรู้บ่ว่าครูมิกกี้มีเคล็ดลับอิหยังที่มาซอยเบื้องหลังหลังจากการออกกำลังกายการควบคุมอาหารแล้ว ว่าผมเนี่ยมีตัวซอยตัวใดที่สามารถเป็นทางลัดทางเลี่ยงให้กับสาวๆได้เป็นคนที่มีหุ่นดี สำหรับผมเป็นคนที่ควบคุมอาหารได้แล้วนะครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ถือว่าง่ายมากนั่นเองครับ แต่ว่าสำหรับสาวๆที่ต้องไปงานปาร์ตี้แล้วก็ปฏิเสธเพื่อนบ่ได้ว่ามื้อนี้ต้อง ไปโซ้ยหมูกระทอกหมูกระทะ หรือว่าอาหารที่เป็นอาหารโปรดของคุณ คุณบ่สามารถที่ปฏิเสธได้เลยว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ชอบอาหารประเภทนั้นก็ ขอแนะนำเป็นตัวซอยกันแล้วกันครับ กาแฟ V Coffee S นะครับ นอกจากนั้น V Coffee S ยังมีสารสกัดจากธรรมศาสตร์ถึง 22 ชนิดเลยนะครับ เธอช่วยหยังได้แน่ครับ V Coffee S คือเธอช่วยให้คุณนะอิ่มด้นฮะควบคุมความหิว เผาผลาญไขมัน แล้วก็ใน V Coffee S นี่บ่มีไขมันทรานส์ครับบ่มีน้ำตาลบ่มีคอเลสเตอรอลสูงนั่นเองครับ คือกินแล้วรสชาติผมบอกว่านอกจากสิได้รสชาติอร่อยแล้วคุณยังได้หุ่นสรีระแบบ slim slim คือหุ่นดีของสาวๆที่ปฏิเสธบ่ได้นะครับ ผมกะการันตีทานเข้าไปแล้วสามารถที่บล็อกหรือ burn พวก ส่วนเกินที่ร่างกายเอามาใส่แล้วให้คุณยังกินอาหารได้แบบปกติ แต่ว่าส่วนเกินที่คุณร่างกายเอามาใส่ตัวนี้เขาสิไปซอยเผาผลาญไปซอยบล็อก ในเรื่องของ ไขมันนั่นเองครับแล้วสิเฮ็ดเมื่อคุณทานอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอแล้วสามารถสิเฮ็ดให้คุณมีสุขภาพและหุ่นดีหุ่นเป็น นำเสนอ ต้องลองเบิ่งนะครับ กินไปประมาณใช้เวลาแหน่จักหน่อยครับ แต่จริงๆแล้วสินค้าหรือว่าอาหารทุกชนิดผมอยากให้ใช้ถึง 120 มื้อนะครับ คุณจั่งสิ มองเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตัวเองครับค่อยกินไปเป็นปกติเฮานี่คือเฮากินข้าวกินหยังนี่แหละครับ แล้วคุณสิมีหุ่นที่กระชับขึ้นนั่นเองครับ อันนี้คือเคล็ดลับของครูมิกกี้นั่นเองครับว่าครูมิกกี้ก็กินกาแฟอยู่แล้ว ถ้าสิเพิ่มให้ตัวเองเป็นคนที่หุ่นดีมีแต่กล้ามเนื้อครับ ตัวนี้เป็นตัวซอยที่ดีที่สุดนะค ครับที่ V Coffee S นะครับ สนใจต้องการอยากได้ผลิตภัณฑ์นี่ไปลองใส่กันทัก inbox ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ตามเพจของครูมิกกี้สตอรี่คอฟฟี่นั่นเองครับ แล้วกินได้ผลแบบใดคอยมาถามนะครับ อยากได้เคล็ดลับการดูแลสุขภาพแบบ 100% ครับทัก inbox มาแล้วก็ถามมาหม่องนี้เดี๋ยวผมสิมาตอบให้ฟรีๆเลยครับความรู้ เรื่องของสุขภาพครับ ผมอยากให้คุณเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงนั่นเองครับ อย่าลืม V Coffee S คือโตซอยที่ดีที่สุดนะครับเพราะเป็นกาแฟที่ธรรมดานะครับแต่เป็นกาแฟที่ผู้ใดได้ลองแล้วต้องติดใจทั้งรสชาติ ในนี้ก็มี เขาเรียกอย่างคอลลาเจน คอลลาเจนป่าน้ำลึกพร้อมนะครับของ V Coffee S สามารถให้หุ่นคุณกระชับ สัดส่วนใส่เสื้อสวยงามใส่กางเกงใส่ที่เล็กที่สุดให้คุณพอใจกับสรีระร่างกายของคุณผมการันตีเลยนะครับถ้าบ่เห็นผลยินดีคืนเงินคุณเด้โอเคครับ